มาแม่มันเลยเกมอะไรเนี่ย มีกี่คน ก็มีไม่กี่คนเองนี่ spacebar สายแลนี้อยู่อะไรหาอะไร ทำไมคนน้อยจังอ่ะ กูไม่ชอบอะไรเลยคนน้อยๆกูอยากให้คนเยอะๆอ่ะแม่ เกมมันเป็นยังไงวะมึง มีกี่คนวะ5 คน โรงพยาบาลก็หลอนอยู่นะเกมหลอนอยู่นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุ้ยฉันลืมเปิดขอโทษทีแกแป๊บนึงนะ เปิด Roblox ก่อน เอาอยู่ไหนอะ อ่ะ ขึ้นแล้วเกียร์ งงมาก อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ แบบว่า ทำอะไรอะ งง โอ้ยทำไมกูต้องเป็น survivor ด้วยล่ะยิง โอ้ยอะ อุ้ย อ๋อ อันนี้คือ เอาชีวิตรอดปะ กูก็กด E แล้วไงอ่ะให้กูทำอะไร มึงแต่ว่า แมปเขาทำดีนะแก เฮ้ย ตัวอะไร อ้าว มีคนแดกเลือดมึง เฮ้ย ว้ายว้าย ว้าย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 เอ้า ติดติด ว้ายว้ายว้าย มึงอยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ากูกดอีได้ดิวะ เฮ้ย ว้ายว้ายว้าย ควายกะหรี่ควายกะหรี่ กูเก็บหมดค่ะ หาบ้าแหละแม่นะ ไอ้กูทำอะไร ฮะ ฮะ เอ้า ฉันผ่านเหรอ อ้าว อ้าว มีคนออกไปได้เหรอ <coughs> กูงงมาก <coughs> หรอ แกเราว่าเราเปลี่ยนเกมก่อนไหมเออเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมมาแกเรามาเป็นเฮ้ย แบบนี้คือยังไงอะ โอ้ยอีดอกต้องเข้าไปหรอ มึงไม่เอาแล้วเปลี่ยน map เปลี่ยน map กูไม่ชอบเปลี่ยนดังอัพซาลาก็เอียนลัวเนาะโอ้ลัง <coughs> อ่ะ เรามา map Survivor the Mimic น้องๆนะก็คือการเอาชีวิตรอดจากอีพวกบ้าพวกนี้นะน้องนะ ก็คือแบบฮาเวอร์แบบนี้ฮาคือฮาเวอร์แต่มันสนุกนะเธอ ถึงมันจะเป็นแบบฮีๆก็แต่ก็เธอแต่มันสนุกนะเกนนะสนุกเว้ยอุ๊ย เดี๋ยว กูเห็นอะไรแปลกๆซึ่งวิธีการเอาตัวรอดกันแบบเนี้ยฉันว่านะเธอคือการปีนขึ้นบันไดแบบนี้นะยกเว้นตัวปีนนะอีดอกไม่ปลอดภัยเวอร์นะน้องๆแล้วประเด็นคือลงไงลงยังไง เออ เออเอออีนี่แหละอีที่มันปีน อุ้ยอ่ะโอ้ยอุ้ยมึงมันปีนได้อ่ะ อ่ะ กูตายแน่ๆกูตายแน่ๆอี อี เออน่ากลัวมากมึงอีห่าเอ้ยมึงดูสิ คือเราต้องทำอย่างนี้ให้มันเห็นเราโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เกือบตายแก ฉันอยู่นี้ฉันอยู่นี่ ไม่มีตัวแบบมาแห่ๆกูเลยเหรอ งงเวอร์ บาบ้าวังกา ขึ้นมาเลยแกขึ้นมาเลย อาชีจีจีฟาจอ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 อีสัตว์อีเหี้ย ไหนอะ ไหนอะ อุ๊ย ตัวอะไรอะ อันนี้คือครอบครัวเหรอ ลงไปเลยลงไปเลย อีนี้มันคอยผลักกูอยู่อีห่าผลักเก่ง แม่งพาผลักเหรอ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ มา มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วเอ้า ไหนล่ะ ว้าย รออีก4 วิ3 2 1ต้องเห็นกูละมั้ง อีนี่ก็คือรอผักกูเวอร์ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนมันคานเอานะแก ดูดิ อีเหี้ยตัวอุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่มาก คุณผู้ชมตัวใหญ่มาก อะไรวะ มันปีนได้ด้วยเหรอ วายปีนไม่ได้หรอก อาหาบาได้ไม่นะ อาหาบาได้ไม่นะ แกฉันเบื่อเวอร์